นิชคุณ
คุณเชอรีน
หงายป้า
น้องเชอรีน the star 9นั่นเองครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยสาวน้อยที่มีความน่ารักที่หลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วว่ามีดีกรีเป็นถึงน้องสาวของซุปเปอร์สตาร์เกาหลี อย่างนิชคุณนั่นเองครับผมอย่างสาวเชอรีน the star ที่มีความสวยสดใส แล้วก็ตอนนี้เริ่มโตขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย และก็ได้ฉายแววถึงเรื่องในการทำงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักร้องนะรวมไปถึงในตอนนี้เป็นเรื่องของการแสดงด้วยครับผม
ครับ
อีกหนึ่งในนี้เขาบอกว่าในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมายังมีภาพที่คุณเชอรีนหอมแก้มกับคุณนิชคุณที่ออกมาเหล่าโซเชียลเน็ตเวิร์กทางฝั่งของเกาหลีก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายๆคนงง และก็ช็อกว่าเนี่ยคนนี้คือใคร แฟนของนิชคุณเหรอทำไมถึงมาทำแบบนี้ได้นะหลายคนก็งง
เพราะว่าบางทีไม่ได้ซูมภาพชัดเจนเพราะมันมุมข้างไงพี่
มุมด้านข้าง
แล้วก็ถ้าหากว่าเวลาที่นิชคุณถ่ายรูปไปเจอแฟนคลับเป็นไปได้ไหมตอนแรกนะเป็นไปได้ไหมว่านี่คือแฟนคลับที่เกาหลีแบบว่าขอถ่ายรูปเสร็จปั๊บพอหนึ่งสองสามจะถ่ายปั๊บหันมาหอมแก้ม
นั่นไงก็เลยโดนกระแสโจมตีเยอะเลยไงก็บอกนะรวมไปถึงตอนนี้กำลังจะผ่านตัวจากนักร้องนะมาประเดิมงานละครเป็นครั้งแรกๆเลยนะเขาบอกจะเล่นเต็มตัวเป็นครั้งแรกกับละครเรื่องเงาใจนั่นเองครับผมที่มีประกบคู่กับคุณวิววรรณรสนั่นเอง
เขาเลยด่ากันเยอะเลย เออ
แล้วก็ยังมีคุณตุมตามเดอะสตาร์ด้วย แล้วก็จะประกบคู่กับคุณเมาส์ BOY ด้วยครับผมเราไปถามเขากันดีกว่านะเชอรีนถึงเรื่องของกระแสที่มีคนด่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆมากมาย ถึงรูปที่มีการจู้จุ๊บกับพี่ชายของเขาเองนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วในตอนนี้รวมไปถึงเรื่องของการประเดิมเล่นละครเต็มตัวครั้งแรกเลยครับ
ตอนนี้ค่ะกำลังจะมีละครค่ะ ใช่
ละครเรื่องอะไรเอ่ยลูก
ละครเรื่องเงาใจค่ะ
กับเอ็กแซกเนาะช่อง่ห้าเล่นเป็นอะไรบทบาทของเรา
ใช ค่ะ เล่นเป็นน้องสาวพระเอกค่ะ
เรื่องนี้ใครเป็นพระนาง
พี่ตุ้มตามกับพี่วิวค่ะ
พี่วิวเอาเป็นกำลังจะเปิดกล้องนะ
ใช่ค่ะเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะ
ยังไม่ได้บวงสรวง
ยังเลยค่ะ
เรื่องเงาใจเนาะพูดถึง
เรื่องเงาใจค่ะรู้สึกจะเป็นน้องสาวพระเอกค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเด็กปีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะคือก็อายุเท่ากับเราตัวจริงเลยแล้วก็เป็นเด็กแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แสบๆนิดนึงค่ะกวนๆใช่ค่ะเขาเรียกกันว่าสก๊อยเมืองเหนือ
แก่นเซียว
<laughs> เขาชอบล้อหนูในกองว่าสก๊อยเมืองเหนือใช่ค่ะก็เหมือนเป็น
อ่าฮะ
ตัวช่วยพระเอกแบบ
ครับ
ขำๆน่ารักน่ารักไม่ได้
เป็นบทน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะเป็นค่ะเพราะว่าใกล้จะเปิดกล้องขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ไปเรียน
เป็นไง
acting บ้างแล้วค่ะค่ะก็เรียนทุกอาทิตย์ค่ะตอนนี้
ปรึกษาพี่บ้างไหมนิชคุณหรือว่า
อ่าด้านนี้ไม่ได้ปรึกษาสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ค่ะ
ได้อยากกับพี่นัชชิคุณคุยกันบ่อยไหมครับ
ก็ถ้าส่วนใหญ่จะยุ่งๆอะค่ะจะไม่ค่อยได้คุยกันบางทีก็ถ้าแบบคิดถึงกันเงี้ยก็จะส่งข้อความทิ้งไว้แล้วค่ะถ้าเขาว่างเงี้ยเขาก็จะมาตอบค่ะเฮ้ยไม่เราก็มีทางใครทางมัน
ทุกวันนี้ตอนนี้ ย้อน
<laughs> เราก็ถนัดในแบบที่เราถนัด
อ่า
<laughs> ค่ะ
อาจจะซิงเกิลตอนนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีซิงเกิลอะไรค่ะ
จะเรียนเต้นอะไรอย่างนี้อยู่ไหม
ก็ตอนนี้ช่วงนี้เริ่มเรียนเต้นแล้วค่ะใช
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
่ ค่ะ
ฝากผลงานนิดนึงลูก
ได้ค่ะก็อยากฝากกับละครผลงานนะคะทางพิธีกรแล้วก็ทางละครนะคะตอนนี้ที่กำลังจะมาด้วยค่ะยังไงก็ถ้าเราเปิดกล้องแล้วถ่ายทำแล้ว
ละครด้วยนะ
on air เมื่อไหร่ก็ติดตามด้วยนะคะกับละครเรื่องเงาใจค่ะ
อ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงเมื่อกี้เลยที่พี่แจ๊คบอกเรื่องทวิต
เรื่องทวิตค่ะ
เห็นก็บอกว่าอะไรนะคนมา
เขามีละครนะ
มีบอกแล้วคุยแล้วนะมันเป็นยังไงนะเรื่องเหตุการณ์ทวิตมันคือยังไง
คือ เมื่อช่วงคริสต์มาสค่ะชลีนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็ไปเที่ยวเกาหลีกันแล้ว มีโอกาสได้เจอกับพี่คุณก็เหมือนแบบนัดเจอกันแล้วก็ไปทานข้าวกันแล้วก่อนกลับก็เลยขอถ่ายรูปก็เหมือนถ่ายรูปเล่นกันแล้วหนูก็ไปหอมแก้มพี่คุณ เสร็จพี่คุณก็เลยหนูก็เลยส่งรูปให้พี่คุณค่ะแล้วพี่คุณก็เอาไปทวิตคือหนูไม่รู้พี่คุณจะทวิตเพราะตอนแรกหนูยังไม่ได้ลงรูปพี่คุณก็เอาไปทวิตแล้วก็บอกว่าแบบเหมือนเป็นของขวัญคริสต์มาสของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยแบบฮือฮากันใช่ค่ะก็ฮือฮา
แฟนคลับเกาหลีใช่ไหม เพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นน้องสาว
หนูก็เลยโอเคพี่คุณลงได้งั้นหนูลงละกันเลยหนูก็เลยลงอินสตาแกรมบ้าง